สวัสดีค่ะ พบกับ อภิญญาร้อยแปดแอนนินมานโอรานริกในภาคหัวข้อข่าวประจำสัปดาห์กัมพูชานะคะ ความจริงข่าวนี้มีมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ดิฉันยังไม่มีเวลาที่จะมา รวบรวมแล้วก็นำมาสรุปให้กับ ทางท่านผู้ชมที่ติดตามช่องอภิญญาร้อยแปดแอนเนียนมานโอรันริก คือเอ่ออยู่ๆดิฉันก็ได้รู้สึกประหลาดใจที่อดีตยังไม่ได้เป็นอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือสมเด็จซอเคงหรือนายซอเคงเนี่ย ซึ่งได้ขอร้องหรือว่า ปรึกษาเชื้อเชิญเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรคือ
โดมินิก วิลเลียม
ในประเด็นให้ความช่วยเหลือกัมพูชาในแง่ของการ กวาดล้าง ขบวนการค้ามนุษย์ในกัมพูชาทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้ว ภารกิจนี้ค่ะ ทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้มอบหมายกาลเทศะ ให้แก่นายซอเคงมาสักประมาณ ไล่ๆกับไทยนะคะ ตอนที่ไทยเริ่มจะมี ออกมากวาดล้างขบวนการค้ามนุษย์หรือว่า ขบวนการทุนสีเทาอะไรต่างๆเนี่ยทางกัมพูชามีมาก่อน สักพักหนึ่งไล่ๆกันก็ทางเราก็เริ่มขบวนการกวาดล้างเพียงแต่เราไม่ได้เราไม่ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ทีนี้ในตอนนั้นนะดิฉันก็มองแบบขำๆว่าเออดิฉันคิดมั่นใจว่า พลเอกซอเคงเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกแกอยู่ยาวนานและแกก็อึดอัดล่าช้า แกไม่ได้มีความสามารถอะไรนักหรอกค่ะ เผอิญว่าแกเป็นรัฐมนตรีได้ก็เป็นเพราะว่าพี่ให้มา ก็คือเป็นสมเด็จเจียซิม จริงๆแล้วในกัมพูชานี่มันเป็นเรื่องตลกมากโดยโดยเฉพาะการ ขึ้นมาสถาปนาระบอบของพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ย คือก็มีการจัดตั้งให้มีการมอบ ตำแหน่งของตัวเองเหมือนให้แก่ทายาทนะคะ ภาษาเขมรเขาเรียกสืบสันตติวงศ์อันนี้ฉันก็ขำ คือสื่อของเขมรเขาเรียกสืบสันตติวงศ์แต่จริงๆเขาโจมตีทาง นายกรัฐมนตรีฮุนเซนที่มอบตำแหน่งว่าที่นายกให้กับคือพลเอก ฮุนมาแนตนะคะ ทีนี้ ในโควต้าพวกนี้มันมีอยู่ด้วยกันทุกคนเลย แล้วก็ ในส่วนของนายซอเคงเนี่ยก็ได้รับตำแหน่ง กระทรวงนี้มาตั้งแต่ ช่วงที่สมเด็จเจซิมยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเป็นช่วงบั้นปลายที่เขากระเสาะกระแสแล้ว เออไม่เพียงแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีนะมัน มันตลกนิดๆแม้แต่ตำแหน่งคำว่าสมเด็จก็เหมือนกัน คือคำว่าสมเด็จเนี่ยเขาจะมีโควต้าให้นะ สมเด็จที่ไม่อั้นเลยคือในอยู่ในตระกูลของฮุนเซนแต่ถ้าสมเด็จที่อั้นไว้ก็คือว่าหนึ่งโควต้านี้ให้แก่ ผู้ดำรงตำแหน่งนี้นะกระทั่งผู้ดำรงตำแหน่งคนนั้นจากไปเช่นกรณีของสมเด็จเจียซิมเนี่ย เมื่อถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วเนี่ย ก็ได้ซอเคงขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้แทนด้วยเหมือนเจซิมนี่จะเป็นบุคคลคนเดียวนะคะที่ไม่ได้ถูกประกาศว่าให้เกษียณอายุ ทีนี้ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังว่าพอดิฉันได้ยินว่าทางนายซอเคงเนี่ย ได้ขอร้องหรือเรียนเชิญให้เอกอัครราชทูตอังกฤษมาช่วยเหลือในกรณีการปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ในกัมพูชาเนี่ยซึ่ง ทำไม่สำเร็จเพราะว่าเท่าที่ดูๆไปเนี่ย จับได้แค่คนสองคนเท่านั้น ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจับไม่ได้เพราะว่าจับไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วในกระทรวงมหาดไทยอ่ะ คล้ายๆกับบ้านเราใช่ไหมในวงการตำรวจของเขมรกับบ้านเราก็ไม่ต่างกัน ยิ่งกัมพูชามี ทุนสีเทา เยอะมากทุนสีเทาเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกกันโกนเจ้าโกนเจ้านะ บางคนก็มาเป็นโกนเจ้าของสมเด็จฮุนเซนด้วยซ้ำไป พอดิฉัน ได้ยินว่า ซอเคงต้องรับภารกิจเนี่ยดิฉันก็มองดูว่าถ้าจะไปไม่รอด เพราะมันจะไปรอดได้ยังไงอะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็ตามแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อำนาจที่คุณคล้ายจะมีนั่นน่ะก็รู้อยู่ว่าใครเป็นใครที่นั่งอยู่ในกระทรวงมหาดไทยและบุคคล ที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ที่คุณจะต้องไปปราบปรามนั้นก็เกี่ยวข้องเป็นขบวนการของตระกูลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเช่นกัน คือเอ่อ ไม่มีทางที่คุณจะปราบปราม เรื่องเหล่านี้ได้ แล้วก็ก็เห็นว่า ของไทยจับได้มากกว่าว่า <laughs> แต่ของไทยก็จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยคือเอาเข้าจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็ยังยังไม่เห็นเลยนะของไทยอ่ะไว้ที่ว่าไปว่าคนนี้เกี่ยวข้องคนนั้นเกี่ยวข้องอ่ะก็ เช่นกันนี่คือปัญหาของกัมพูชาที่ไม่ต่างจากเราเท่าไหร่ ทีนี้ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าอืม เอกอัครราชทูตอังกฤษเนี่ย ท่านเป็นคนหนุ่มแล้วก็ รัก กัมพูชามากๆเลย คือเหมือนกับว่าท่านกระวีกระวาดแล้วก็ยินดีที่จะเข้าไป ให้ความช่วยเหลือกัมพูชาเต็มที่เกี่ยวกับการที่จะ ใช้ศักยภาพของทางอังกฤษเนี่ย เข้าไปในการที่จะ สืบสวนหรือว่า ช่วยเหลือกัมพูชาในเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์ซึ่ง ถ้ากัมพูชาปลดล็อกเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาในอนาคตเนี่ยจะถูก ปิดตายจากต่างประเทศตอนนี้ก็ถูกปิดมืดๆแล้วนะคะของทางสหภาพยุโรปใช่ไหมคะ กระบวนการค้าปลอดภาษี ฝั่งอเมริกาก็เช่นกันอังกฤษไม่ได้เข้ากับสหภาพยุโรปก็ดูจะเป็นที่พึ่งของ กัมพูชารวมทั้งท่าทีของ
โดมินิก วิลเลียมส์ ที่เอาตัวเองเข้าไปเป็นหนังหน้าไฟ
ซึ่งเรื่องแบบนี้บางทีมันขึ้นอยู่กับนโยบายส่วนกลางนะคะเราก็ไม่ทราบว่านโยบายของสหราชอาณาจักรเป็นยังไง ที่จริงสหรัฐเคยมี เรื่องของการสืบสวนสอบสวนอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องขบวนการที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในกัมพูชามาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ละ แต่ก็ไปไม่รอด สาเหตุที่ไปไม่รอดนี่ก็เป็นเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันก็ไปชนเพดานของผู้มีอำนาจ และท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่จะ ไปต่อไม่ได้ แต่ในทีนี้ดิฉันจะพูดว่าในเมื่อ ตำแหน่งของ นายซอเคงหรือสมเด็จซอเคงในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกำลังจะถูก ดันขึ้นไปให้เป็น ว่าที่ประธานรัฐสภาคนที่สองหรือเป็นคือมีตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม และเขาเองก็ต้องยอมรับโดยปริยาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เท่ากับว่า เขาได้ละทิ้งตำแหน่งจากตรงนี้ไปแล้ว ก็น่าจะมีคนมารับช่วงต่อ ซึ่งhunsenก็คงจะวางหมากไว้แล้วว่าน่าจะเป็นใคร แล้วสิ่งที่ดิฉันจะกล่าวถึงก็คือว่า หรือว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเอาตัวเองเข้าไป ของเอกอัครราชทูตอังกฤษครั้งนี้ค่อนข้างจะ ทำให้น่าห่วงใยนะคะ แต่อาจจะเป็นท่าทีใหม่ก็ได้ เป็นท่าทีใหม่ที่ ที่จำเป็น จะต้องมีช่องทาง ของประเทศอดีตประเทศมหาอำนาจหรือสักอย่างหนึ่งที่จะที่จะยืนอยู่เป็นเบื้องหลังให้กับกัมพูชา เพราะหากว่าถ้าไม่มีอังกฤษแล้วก็จะไม่เหลือประเทศใดประเทศหนึ่งเลยนะตอนนี้ อันนี้ข่าวแรกค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ